เก็บเงินซื้อบ้านราคา พลอยแดนเซอร์ลำไยไหทองคำเต้นสะบัดจนได้ดีเก็บเงินซื้อบ้านราคา หกจุดห้า ล้านบาท บอกจากนี้ขอรับงานรัวๆด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำสุดภูมิใจในลูกศิษย์ ขึ้นแท่นเป็นนักร้องที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำ ที่มีคิวงานชุกสุดๆวิ่งงานขึ้นร้องเพลงต่อวันหนึ่งถึงสองงานแถมคิวจองงานล่วงหน้าแน่นไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่เพียงแค่ลำไยไหทองคำที่แฟนๆติดตามเพราะแดนเซอร์ของเจ้าตัวต่างก็มีแฟนคลับคอยเชียร์ให้กำลังใจไม่ต่างจากนักร้องเลยทีเดียวอย่างล่าสุด ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายห้างประจักษ์ไหทองคำก็ได้ออกมาเผยเรื่องน่าภูมิใจหลังพลอยแดนเซอร์ของลำไยเต้นจนได้ดีสามารถซื้อบ้านหลังงามได้แดนเซอร์ลำไยเด้าจนซื้อบ้านเดี่ยว หกจุดห้า ลบน้องพลอยคนสวย ขณะที่พลอยแดนเซอร์สาวคนเก่งก็ได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่และข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าขอบคุณอประจักษ์ชัยแม่แอนน้องลำไยที่เอ็นดูให้โอกาสได้ทำงานตรงนี้และเป็นแรงสนับสนุนของการมีบ้านหลังนี้ขอบคุณตัวเองในทุกๆความคิดทุกการตัดสินใจทุกความอึดอดทนพยายามขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักทุกๆคนขอบคุณ เอฟ ซี น้องลำไยทุกๆคนที่เมตตาเอ็นดูหนูคนนี้ไปด้วยและนี่คือจุดเริ่มยังไม่ใช่สู่สำเร็จ เพราะยังเป็นหนี้อยู่ เคยคิดไว้ว่าอยากผ่อนหมดก่อนค่อยมาลงแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วลงไปเลยแล้วขอวิ่งงานวันละ สองถึงสาม งานทุกวันมีงานรีวิวเข้ามาเยอะขึ้นแบ่งเวลาไปบริหารร้าน ให้ได้ดีกว่านี้เก่งขึ้นขยันขึ้นอดทนขึ้นรวยขึ้นแล้ว ก็ให้มีเงินไปปิดบ้านไวๆสาธุสาธุสาธุ ด้านแฟนๆและชาวเน็ตก็เข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก